สวัสดีผู้สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีนะครับ เป็นสถานีรถไฟประจำจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นสถานีสุดปลายทางของเส้นทางรถไฟสายอีสานใต้นะครับ ก็คือแยกมาจากโคราชนะครับ ผ่านสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มาสุดที่อุบลราชธานี ก็ถือได้ว่าเป็นสถานีใหญ่นะครับ สถานีปลายทาง สถานีรถไฟอุบลราชธานีเนี่ยนะครับเป็นสถานีที่ น่าสนใจสถานีหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเป็นสถานีประจำจังหวัด แต่ว่าไม่ได้ตั้งอยู่ที่ตัวเมืองนะครับ ไม่ได้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง สถานีรถไฟสร้างมาหยุดแก้ อำเภอวารินชำราบนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ห่างจากตัวอำเภอเมืองเนี่ยตัวจังหวัดเนี่ยประมาณสัก 5 กิโลนะครับ ผมก็พยายามหาเหตุผลว่าทำไมสถานีรถไฟสร้างมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็ไปเจอว่าสาเหตุที่สถานีรถไฟอุบลเนี่ยสร้างมาถึงวารินชำราบเนี่ยเนื่องจากว่ามีปราการทางธรรมชาติอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งทำให้การสร้างรถไฟเนี่ยสมัยนั้นทำได้ยากลำบาก นั่นก็คือแม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลตรงนี้จะเป็นแม่น้ำมูลที่มีความกว้างมากนะครับ กว้างพอๆครับน่าจะเป็นเท่าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญ ในการสร้างรถไฟในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งยังมีเทคโนโลยีที่ไม่พัฒนามากพอนะครับ ก็เลย ทำให้การก่อสร้างเนี่ยหยุดอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับ นอกจากนี้นะครับไม่เฉพาะแม่น้ำมูลนะฮะบริเวณตรงนี้ยังมีลำน้ำสาขาเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนกับ ลำน้ำที่แตกออกไปนะครับ ซึ่งภาษาอีสานก็จะเรียกว่าอันนี้นะฮะก็เป็น จุดที่ต้องสร้างสะพานข้ามนะครับ ซึ่งคิดว่าถ้าสร้างจริงๆอาจจะต้องสร้างทางยกระดับยาวประมาณเกือบ2 กิโลเลยนะครับ เพื่อจะข้ามจุดนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาในการสร้างทางรถไฟในสมัยนั้นนะครับ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับติดตามครับผม ขอบคุณครับ